เมื่อได้เทียบจะทำเสร็จแล้วก็จะได้เรียนเชิญทั้งเก้าท่านนะ ได้ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมอีกครั้งหนึ่งท่านที่หนึ่ง คุณแม่สุจินต์รังสิสวัสดิ์ท่านที่สอง ท่าน สมนึกนะท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองบางกรวยท่านที่สาม คุณโยมจันทร์สว่างท่านที่สี่ประธานหมู่บ้านนนทรีสอง ท่านที่ห้าคุณโยมจิตรดารังสิสวัสดิ์ที่หกคุณโยมสุจิลารังสิสวัสดิ์ ท่านที่เจ็ดคุณโยมเยาวดีตั้งท้าท่านที่แปดคุณโยมปรีดายอดทองท่านที่เก้าคุณโยมศรีวรินทร์ทั้งเก้าท่านเรียนเชิญ เอาหนึ่ง สอง สามโมทามิ เบื้องหน้าต่อจากนี้ไปก็จะได้ กรวดน้ำรับพร
โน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  ผมยกลุกขึ้นไปรับของอ่ะ อายุมากเลยใช่เลยไปรับของเลย ตะปอกเกลือหายไปไหนแล้ววะ
คุณโยมเตรียม ยกเครื่องไทยธรรมกระเช้าเอาไว้อีกครั้งหนึ่งนะเอาหนึ่ง สอง สามสาธุ สาธุสาธุ ชุดที่ สามนะ อ่า
มันติดตรง ปลายตาตั้ง
เนี่ยมันกล้วย
นี่ไปเขียนสองข้อ หลวงพ่อวัดกล้วยเขาจะ ฝากเขาจะฝากงาน
เอามุทิตาแล้ว
เขาจะฝากงาน
อ่า
ก็เตรียมกรวดน้ำ
เดี๋ยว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 
เชิญพระเอิญพ่อว่า
หลวงพ่อ วัดกล้วยนะ ใน
ถ่ายรูปสิพระไม่ถ่ายรูปนี่ไง
ถวายมุทิตา
นี่ของวัดกล้วยอ๋อนี่ใช่เหรอ
กรวดน้ำ ตั้งใจกรวดน้ำนะ
บน
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทายุโกภวัตสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ที ยุโกภะ อภิวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง อารัง อัตตราโชสุขิโตวิรุณโห พุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิตาสะเนหิยาติปิโส อัตตลาโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิตาสะเนหิยาติปิโส อัตตลาโทสุขิโตวิรุณโห พุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิตาสะเนหิยาติปิ ตยา นุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาโน เวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเต
ครับขอเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอาไม่ไม่รู้ว่าเขาทำ เอานั่นตักฟังพูดกับไม่ได้ฝากงานเป็นทางการ
ต้อง ต้องสังโมก่อนจะได้ เอารีบไป ก็ขอโอกาสเจ้าคณะพระสังฆาธิการหลวงพ่อ อะไรนะชื่อลืมชื่อเลย
เจ้าเจ้าวันติการสุทัศน์หลวงพ่อสุทัศน์เลยเอา
หลวงพ่อสุทัศน์
ครับผม
วัดกระโจมทอง
ครับผม
ขอเจริญพรญาติโยมทางวัดกระโจมทองทุกๆท่านที่มาร่วมงานมอบตาตั้ง รองเจ้าอาวาสวัดกระโจมทองในวันนี้ การมอบตาตั้งเจ้ารองเจ้าอาวาส ที่จริงรองเจ้าอาวาสเนี่ยในสมัย อดีตเจ้าคณะจังหวัดที่ผ่านมา เขาจะไม่ค่อยนิยมตั้งกันอย่างน้อยน้อยมากเลยที่จะมีรองเจ้าวาด รองเจ้าวาดนี่หมายถึงว่าเบอร์สองนะเบอร์หนึ่งคือเจ้าวาดเบอร์สองรองเจ้าวาดเบอร์สามผู้ช่วยเจ้าวาด ส่วนใหญ่แล้วจะตั้งเฉพาะเบอร์สามนะจะมีกี่องค์ก็ได้ สามองค์ห้าองค์สิบองค์อะไรก็ได้แล้วแต่วัดพระมีพระมากพระน้อย รองเจ้าวาดเนี่ยเป็นเบอร์สองหมายถึงว่าถ้าเบอร์หนึ่ง ไม่อยู่แล้วก็เบอร์สองต้องขึ้นเป็นเจ้าวาดเลยใครว่าผูกมัดก็ว่า นะผูกมัดหมายมั่นปั้นมือว่าองค์นี้แหละเบอร์สองนี่แหละต้องต้องเป็นเจ้าวาดองค์ต่อไปพูดอย่างนี้นะ เขาจึงไม่นิยมเพราะว่ามันมีปัญหาถ้าเกิดว่า ตั้งรองเจ้าวาดขึ้นมาแล้วต่อไปข้างหน้าถ้า มีปัญหาว่าจะเป็นเจ้าวาดไม่ได้นะก็กฎหมายมันบังคับว่าต้องต้องรองเท่านั้นต้องขึ้นไปได้ ทีนี้มันมีผู้ช่วยหลายๆองค์ขึ้นมาก็ ความเห็นนานๆไปเนี่ยความเห็นมันจะไม่ค่อยตรงกันแล้วเกิดว่าอยากจะได้ผู้ช่วยเจ้าวาดเป็นเจ้าวาดขึ้นมาบ้าง รองก็มีขวางอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ มาหลังๆนี้ก็จึงไม่นิยมตั้งรองเจ้าวาดกัน ตั้งแต่ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยจะกี่องค์ก็ได้ พอถึงคราวจะต้องเลือกเจ้าวาดขึ้นมาก็เอาในจำนวนผู้ช่วยนั่นแหละ ว่าใคร ดีใครเด่นใครดังในแถบไหนในเรื่องอะไร ก็อยากจะได้องค์ไหนก็สาวเสียงกันให้เจ้าเป็นหน้าที่ของเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ ในเขตนั้นๆคัดเลือกหา หาองค์ที่เหมาะสมที่สุดมาถึงก็เสนอขึ้นไปให้เจ้าคณะจังหวัดแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส นะทีนี้ในยุคของอาตมานี้ เป็นเจ้าคณะจังหวัดมาห้าปีกว่าๆถ้าจำไม่ผิดว่าองค์ วัดกระโจมทองเป็นองค์ที่สอง องค์ที่สองที่ตั้งเป็นรองเจ้าวาดนี่นะ องค์ที่หนึ่งวัดทินกรนิมิตร องค์เป็นเจ้าวาดปัจจุบันนี่แหละในช่วงนั้นหลวงพ่อเจ้าวาดก็ไม่สบายแล้วก็ เขาก็ขอมาบอกว่าขอ ตอนนั้นสมัยนั้นก็เป็นเป็นเจ้าคุณแล้วนี่นะเป็นเจ้าคุณสงฆ์สมัยก่อนเป็นมหาสงฆ์ บอกขอเป็นรองเจ้าวาดเลยหลวงพ่อก็ขอมาในเมื่อขอมาก็ให้ก็เพราะมันไม่มีใครไม่มีตัวเลือก ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่แล้วก็เลยขอเป็นรองมาองค์ที่หนึ่งถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยแล้วก็เราพอหลวงพ่อมาอยู่ปุ๊บเบอร์สองก็คือรองเจ้าวาดขึ้นไปเป็นเจ้าวาด ตาม ตามตำแหน่งนะตามอัตโนมัติเลยนะทีนี้วัดกระโจมทองนี่ก็องค์ที่สองเนี่ยเป็นที่เป็นที่ตั้งเป็นรองเจ้าวาดนะ นะก็นี่ก็เกิดความ อ่าหลวงหลวงพ่อเนี่ยเขาก็อยากให้ ท่าน อะไรเนี่ยสมศักดิ์นะสมศักดิ์เป็นรองเจ้าวาด ด้วยความเหมาะสมด้วยความอะไรก็แล้วแต่ด้วยความอะไรต่างๆที่หลวงพ่อวางตัวเขาไว้ก็หลวงพ่อก็ยังมีชีวิตอยู่ยังมียังแข็งแรงอยู่อายุเก้าสิบแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ก็หมายมั่นปั้นมือว่าอยากได้องค์นี้เป็นรองเจ้าวาด ก็สนองหรือ มอบให้ตามที่ต้องการตามที่ขอมันก็เลย มามีมีรองเจ้าวาดขึ้นมาเป็นองค์ที่สองถ้าจำไม่ผิดนะในระยะห้าปีกว่าๆนี้นะแต่ตั้งผู้ช่วยเนี่ยตั้งมาเยอะแหละหลายองค์จำไม่ได้ เยอะแหละนะเพราะนั้นก็มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้นะก็ขอขอบคุณและอนุโมทนา กับญาติโยมทุกรูปทุกท่าน นะเจ้าคณะประธานกติกานะก็ อย่างนั้นก็ มาพระที่ยันโตเก้าวัดเนี่ยเจ้าเก้ารูปก็เก้าวัดเลยนะคนละวัดละวัดเลยนะ นะก็มา อนุเคราะห์ มาสงเคราะห์กันนะก็วันนี้ก็ คือตั้งเป็นรองเจ้าวาดแล้วไม่ใช่ว่าจะเป็นเจ้าวาดไม่ใช่เจ้าวาดก็มียังมีอยู่เนี่ยทำหน้าที่ใน ในเมื่อเจ้าวาดมอบหมายให้ทำ เรื่องอะไรให้ทำงานในส่วนตรงไหนตรงไหนก็เป็นเป็นหน้าที่ของเจ้าวาดที่จะมอบหมายให้ทั้งรองทั้งผู้ช่วยเนี่ย นะเป็นหน้าที่ของเจ้าวาดเพราะคำว่ารองของเจ้าวาดหรือผู้ช่วยเจ้าวาด ต้องเจ้าวาดต้องมอบหมายให้ทำในสิ่งใดในเรื่องอะไรในการปกครองหรือจะส่วนเผยแผ่หรือสารณะสงเคราะห์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่ที่หลวงพ่อเจ้าวาดจะมอบให้ก็ทำตามที่หลวงพ่อท่านได้มอบให้ก็แล้วกันอย่าไปทำนอกเหนือ นอกเหนือกว่านั้น เดี๋ยวก็ปัญหามันก็จะเกิดก็ต้องทำตามคำสั่งของหลวงพ่อเจ้าวาดก็แล้วกัน จะได้ไม่มีปัญหาต่อไปนะเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนานะญาติโยมทุกคนทุกท่าน ทั้งเป็นญาติก็ดีเป็นโยมเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรของท่านทุกท่านที่มาร่วมงานกันในวันนี้ขออนุโมทนาสาธุนะขอขอบคุณคณะสงฆ์ที่มาเทียนโตในวันนี้ด้วยและสุดท้าย ก็ขออวยพรให้ เจ้าคณะพระสังฆาธิการและญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงเจริญรุ่งเรือง ปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของตนของตนทุกคนทุกท่านตลอดกาลนานเทอญ นิมนต์ตามอัธยาศัย
ในนามคณะสงฆ์ วัดกระโจมทองขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอนันทมุนีเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี เจ้าวัดวัดบัวขวัญพระหลวง พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
นี่ ตากล้องทำเนียบรัฐบาลหรือเปล่า
ในขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชนันทมุนี เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเจ้า อาวาส วัดบัวขวัญพระอารามหลวง อาจจะได้มีเมตตา
ไม่ได้เดี๋ยวจำ เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้
พระอาจารย์มหาคนึงนะ เลขานุการเจ้าคณะตำบลวัชรเขตสองนะ ได้ มาแสดงความยินดีต่อ พระอาจารย์สมศักดิ์สุเมโธนะ เป็นอันเสร็จในส่วนของพระสงฆ์ต่อจากนี้ ก็จะเป็นในส่วนของฆราวาสนะ ก็จะเป็นในส่วนของฆราวาสญาติโยมนะ
ของที่ระลึกของที่ระลึกอันไหนที่จะแจก
อ่ามา ไอ้ฆราวาสญาติโยมได้
อ๋อพระ แล้วพระอยู่ไหน
พระอยู่
ก็จะมี
สายพานอยู่ที่ไหนสายพานอยู่ที่ไหน
ได้สายพานอยู่ในห้องนะ ไม่รู้ว่าอยู่ในในสำนักงานนะ มีใช่ มีสายพาน
อนุโมทนาแม่ชี ได้ ถวายมุทิตาสักการะต่อพระอาจารย์สมศักดิ์ท่านต่อไปท่านที่ท่านต่อไปคุณโยมแม่ชีเข้าแถวจากฝั่งนี้เนาะโยมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอาสนะ ตรงนี้ก่อนอืม สาธุ สาธุสาธุ อ่า โยมถวายสักการะเสร็จแล้วก็ถอยถอยออกมาฝั่งฝั่งทางกล้องคุณโยม แต่ต้องดูกล้องด้วยนะ เดี๋ยวชน เดี๋ยวชน สาธุโอแม่น้องแม่น้อง
เจอยัง ซ้ายหน่อยบังกล้อง ไม่ไม่ไม่มีอ๋อ
โยมเฉียงเฉียงนะอ้าวพร้อมแล้ว
มีกล้องนี้อยู่มีกล้องนี้อยู่
ถวาย นะ อ่าพร้อมแล้วถวาย สาธุ เออ ดีโยมแจ๋วเลยถวายเงินสดเวลาได้อะไรจะได้แบบสดๆไม่มีซองนะ มองเห็นพอดีเป๊ะเลยโอ้ดี ถวายของสด ถวายเงินสดจะได้เป็นเจ้าของตลาดสดนะโยมคนนี้ จะได้ จะได้เป็นเจ้าของตลาดสดนะ อนุโมทนาสาธุการเราท่านทั้งหลายมาแสดงความ ยินดี แสดงความยินดีปรีดาต่อ พระอาจารย์สมศักดิ์สุเมธอาจารย์สมศักดิ์ปิยธรรมโมนะ วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหนถึงพรุ่งนี้ มะรืนนี้ดีอย่างไรก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้นะ อาโยมท่านใด อาโยมมารับของชำร่วยเนาะ ถึงไม่ได้แสดง มุทิตาสักการะก็มารับของชำร่วยคุณโยม ของขวัญยามจากของฝากกันลืมนะ อ่าซองไม่มีโยมสดได้โยมอ่าสดเลยไม่ต้องเชื่อสด สดเลยนะสดเลยมองเห็นเลยไม่เป็นไร
ถ่ายภาพตรงนี้ก่อน
เออ เออไม่เป็นไรเอาแบบสดสดนะ
เด็กเรียนนะเนี่ย
เออเอาแบบสดสด
ขออนุญาตครับอาจารย์
เรียนเชิญคุณโยมคุณโยมเข้ามาข้างในเลยนะมาเข้าแถว ถึงไม่ได้มา มุทิตาสักการะก็ไม่เป็นไรมา รับ ของจากพระอาจารย์นะเป็นของขวัญอย่างดีเลยคุณโยมนะ อ่า อ่าโยมถวายเลยโยมถวายเลย โยมถวายเลยนะ
พอดีมีเวลาน้อยเลยเตรียมเลย วันนี้จะเป็นได้มา
กล้องเลย